ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
บุ๊คโกะลั่น มะตูมได้รับบทเรียนแล้วเข้าใจดราม่าที่ไม่ใช่เรื่องจริง ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ได้พูดคุยกับดีเจบุ๊คโกะ ธนัชพันธ์ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของดีเจมะตูมเพื่อถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งดีเจบุ๊คโกะได้กล่าวอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องยอมรับและแก้ไขเพราะรู้แล้วว่าต้นสายปลายเหตุมาจากไหน เรียกว่ามะตูมได้รับบทเรียนจากเหตุการณ์นี้แล้วอย่างไรก็ตามดีเจบุ๊คโกะก็ได้คุยโทรศัพท์กับดีเจมะตูม เจ้าตัวก็ทราบว่าดีเจมะตูมค่อนข้างเครียดกับดราม่าที่เกิดขึ้น ถึงขนาดกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ ซึ่งดีเจมะตูมเป็นคนในสื่อเลยทำให้เขาถูกแสดงความคิดเห็นในวงกว้าง บางข่าวถูกเล่ากันปากต่อปาก บางทีก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ตนเข้าใจเพราะตนเคยเจอดราม่าที่ไม่ใช่เรื่องจริงมาแล้ว ส่วนตัวก็ไปตรวจโควิดมาเป็นที่เรียบร้อย ทั้งที่ไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆ เพราะตนก็ไม่ใช่สายปาร์ตี้ แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ซึ่งตนก็อยากจะขออย่างหนึ่งว่าอย่าเหมารวมว่าคนที่อยู่ในวงการดีเจจะต้องมีความเสี่ยงเป็นโควิด สิบเก้า กันทุกคน เพราะเขาไม่ได้เจอกันทุกคน ซึ่งครั้งนี้ตนโชคดีที่ลูกค้าผู้ว่าจ้างทุกคนเข้าใจ ไม่ได้มีใครยกเลิกงานไม่เหมือนครั้งก่อน ที่รุ่นพี่ดีเจตนโดนเสียหายเป็นล้าน เพราะถูกเหมารวมนั่นเองล่ะค่ะ